สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าคุณลุงแดงจำได้ไหมเราใส่บาตรพระกี่รูป
ใส่บาตรพระรูปเดียว
อืม เห็นไหมคุณลุงแดงจะใส่บาตรพระวัดบ้านค่ายหนึ่งรูป
อ่า
วัดหนองคอกหมูอีกหนึ่งรูป
เริ่มหนึ่งรูปใช่
ฮะแล้วมาบอกรูปรูปเดียว เนี่ย
อ๋อ
ทำไมทุกคนที่ป้าตาถึงบอกว่า เราฝึกสมองของเราสองคนนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าในแต่ละวันน่ะ เราทำอะไรไปบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมความจำแค่เมื่อเช้ากับตอนเนี้ยคือตอนเที่ยงคุณลุงแดงลืมแล้ว
ไม่ตั้งหลัก
ก็ ก็ต้องแบบว่าใส่บาตรพระสองรูป
ไม่ อ่าแล้วเออใช่เพราะว่าใส่วัดค่ายก่อน
อ่ะพูดต่อพูดต่อ
แล้วก็ไปเจอวัดหนองหมูอีกแล้วก็รอใส่
อ่าแล้วแล้วอ่าแล้วคุณลุงบอกว่าเมื่อกี้
แล้วก็ไปถวายพระทหารสามรูป
เออแล้วคุณลุงบอกเมื่อกี้ว่าคุณลุงใส่บาตรพระ
รูปเดียว
รูปเดียวเห็นไหมนะแล้ววันนี้ป้าตาก็ได้ส่งครู รักษากระดูกเส้นเอ็นและคอ จริงๆแล้วเป็นเกณฑ์การส่งครู คอก่อนการทานแล้วก็วันนี้เห็นไหมคะจะจะเยิ้มแล้ววันนี้ก็ขอขอหมอขอทาน ขอทานทาน้ำมันที่หัวเข่า เพราะว่า สองวันมานี้บอกหมอว่าฉันเดินแบบกุลีหมอหัวเราะ หมอหมอก็เลยบอกเออ แล้วก็ต้อง พรุ่งนี้เราก็ไม่อยู่ เดินทางไกลกันสองคนตายายเกล้งเกล้งกันป้าตาจะไปซื้อ เอ่อวิทยุธรรมะที่วัด พระพุทธแสงธรรม
พุทธเจ้า
ที่สระบุรี ก็เลยและเสร็จแล้วก็จะเลยไป ไปหาพี่ติ๋มพี่ที่นับถือ เพราะถ้าไม่ไปถ้าไม่ไปวันเนี้ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวช่วงช่วงอะไรนะ
ปีใหม่รถติด
เออปีใหม่รถติดแล้วเราก็มีว่างตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวหมอเขาจะหยุดวันที่ยี่สิบห้า แล้วก็ถึงวันที่หนึ่ง เราก็เลยบอกเออ เราไปช่วงนี้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้อง เออเมื่อกี้ป้าตาบอกหรือยังเห็นไหมว่าว่าป้าตา นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้อง เมื่อเช้าใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์สองรูปถวายภัตตาหารพระภิกษุ พระภิกษุสามรูปมีหลวงตาฝนพระตีลมสีข้าวและก็ท่านพระครูนอกจากนั้นเมื่อตอนแปดโมงเช้าเราก็ร่วมบวชพระวัดหนองคอกหมู
ร่วมทำ
เอ่อกัลยาณมิตรก็ร่วมสมทบมาแล้วป้าตากับคุณลุงแดงก็เติมให้มันเต็ม สองพัน ก็ได้ร่วมบุญกันไปนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสวันครู เราทำบุญกันอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้าเลยนะคะ จิตอันเป็นกุศลเนี่ยย่อมนำสุขมาให้จำไว้เลยเนี่ยวันนี้ป้าป้าก็ถามว่า หมอตรวจแล้วว่ายังไงตาป้าตาก็เลยบอกว่า ฟังผลวันที่ยี่สิบห้าค่ะ แล้วก็เจาะเลือดทั้งหมดเลย แต่หมอน่ะเอาความทุกข์มาให้หนู ป้าก็ถามทำไม อ้าว ก็หมอไม่บอกนี่ว่าหนูเป็นอะไร หมอให้หนูมาฟังผลวันที่ยี่สิบห้าหมอเอาความทุกข์มาใส่ไว้ในสมอง เพราะจิตมันก็จะปรุงอยู่ตลอดเวลาว่า ฉันจะเป็นอะไรไหมเนาะฉันจะเป็นอะไรไหมเนาะเนี่ยมันเป็นทุกข์ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราดูถนนกลับบ้านดีกว่าเนาะ อันนี้เราก็ออกจากบ้านหมอมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะ เราวิ่งสายในใช่ไหมคะคุณแดงเขาเรียกสายอะไรนะ สายที่เขาขุดทรายกันน่ะ
ไหนไหน
อืม สายใน เรายังไม่ได้วิ่งสายหลัก วันนี้ก็จะเยิ้มหน่อย และเดี๋ยวป้าตาก็ต้องเข้าเมือง พูดเหมือนเนี่ยกับเราเป็นเด็กบ้านนอกเลยนะ เข้าเมือง เข้าเมือง ระวังนะคะ มีรถมา เข้าเมือง เพื่อที่จะไปซื้อ เอาละพรุ่งนี้ก็ลาพระเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนเช้าตั้งใจไว้ว่า ก่อนที่เราจะเดินทางไปเนี่ย เราจะทำไมคุณลุงแดง
ใส่บาตรวัดป่าภูมาศ
เราจะแวะใส่บาตรวัดป่าภูมาศก่อน แล้วเราก็ไปกันเลย แล้วก็เดินทางกันเลย ก็ประมาณสักหกโมง หกโมงนิดๆ ตามเวลาปกติของเราที่เราใส่บาตรพระนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มาถวายภัตตาหารสายบ้านค่ายแล้วออกถนนใหญ่เลย ก็เลยใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกันแล้ววันนี้แดดดีนะคะ นี่ได้ตากแดดเลย เมื่อกี้ป้าตาอยากจะตั้งกล้องให้ทุกคนเห็นคุณลุงเชื่อ คุณลุงเขาทานข้าวเสร็จใช่ไหม เขาก็นั่งเล่นอยู่ข้างหลังรถ ไม่เปิดพัดลมด้วยเพราะว่าอากาศมันเย็น เสร็จแล้วป้าตาก็ย่อง ย่อง ย่อง เห็นคุณลุงแดงเขาดูโทรศัพท์อยู่ แล้วก็เพลินหัวเราะ เห็นยิ้มเลยวะ ป้าตาก็ย่องย่อง ย่องมาจน อีกประมาณสักศอกหนึ่งอ่ะจะถึงคุณลุงแดงน่ะคุณลุงแดงก็เงยขึ้นมา เฮ้ยแล้วเขาก็ตกใจส่วนป้าตาก็หัวเราะ เอ้ยนี่ถ้าเกิดโจรมันมาประชิดตัวนี่หมดตัวเลยนะนึกในใจเลยเออ ดีนะจอดรถอยู่ที่บ้านหมอ ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องหูตาต้องไว เหยียบ ใบบุงใบไม้ดังเนี่ยต้อง
ย่องเงียบกริบเลย
เออแปลว่านี่ป้าตานี่เป็นโจรได้เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเท้าเบา ก็เลยเพราะขนาดเราว่าเราเราเดินจะไม่ให้บ้านหมอเขาจะเป็นหิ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 นกรวดอ่ะ เราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยต้องเดินให้เบาที่เออแปลว่าเราเดินเบาอ่ะ เออ ระวังนะคะ แล้วเราก็มาถึงที่เดิมนะคะ วัดปงสวาย ถ้าเราเข้าทางนี้เขาเรียกปากทางเนอะ แต่ถ้าเรามาจากชาติกระพงเนี่ยเขาอันทางนั้นก็ก็เรียกปากทางเหมือนกันนะ
ทางเข้า
ปากทางเข้า
ทางออก
อืม อันนี้ปากทางออก วันนี้ท้องฟ้าสวยงาม วันนี้ที่ไต้หวัน สิบสององศานะคะ แต่วันนี้เมื่อเช้าทำไมคุณลุงแดง เมื่อเช้าของเราเป็นไง
เออ ใช่ส่ง
โอ้ขณะนี้ไต้หวันก็ยังสิบสององศาเลยนะคะเมื่อเช้าป้าตา
ส่งเสื้อหนาว
เมื่อเช้าป้าตาไป
แล้ว
ไปส่งเสื้อหนาวให้น้องอิ่มหนึ่งตัว
เสื้อ
เพื่อที่จะได้ให้เธอเอาไปเสริมทัพ บอกว่าวันไหนนะเดี๋ยวจะเหลือเก้าองศาแปดองศาน่ะ น้องอิ่มเมื่อวานน้องอิ่มไปซื้อผ้า
โอ้โหหัวหัวแขกอะ
ผ้าเลยนะ ผ้า ผ้าพันคอ
แต่ก็โหหัวได้ไงนะกระสอบมั้ง
อืม ผืนตั้งสามร้อยเพื่อที่จะหนาเลยนะคะเอาไว้พันคอ ให้มันอบอุ่นน่ะ ก็เลยบอกเขาว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะ ทีนี้เราก็ผ่าน วัดชักกระพงนะคะ ลืมป้าตาลืม เดี๋ยวพอออกถนนใหญ่สักระยะเดี๋ยวเราก็ ปิดคลิปเลย มา บอกเล่าชีวิตประจำวัน สั้นๆ วันนี้ดูสัญลักษณ์เลยนะคะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัส เพราะว่าคุณลุงแดงก็จะใส่สีส้มป้าตาก็ใส่โทนสีส้ม สมัยก่อนไอ้เสื้อผ้าสีเนี่ยตั้งแต่สมัย ทำไมคะคุณที่คุณ
วิ่งรถนักเรียน
วิ่งรถนักเรียน
ใส่ประจำสีแล้วเด็กก็จะรู้เลย แล้วเด็กก็จะได้รู้ด้วยไงว่าวันนี้สีอะไร วันจันทร์สีเหลืองนะอะไรดูเสื้อคุณลุงนะ
อืม
อ่า
แล้วก็
เราต้องวันจันทร์สีเหลืองอังคารสีอะไรอะไรเงี้ย ก็จะได้รู้
นี่ที่นี่สวย
ผมแล้วก็สวย ตกสูงตลอดนี่นี่ตกเหลือไหม
ชิดถนนไปหน่อยนะ
ต้องผมอีกสามสิบเซน เออ เออแบบเนี้ย
เนี่ยแหละ แล้วก็ออกถนนใหญ่แล้วนะคะ สายสุขุมวิทสายเก่าเนอะ
เออ สายสาม
อันนี้เราก็ออกมาเส้น สุขุมวิท สายอะไรนะคะเนี่ย
สายนี่แหละสายกรุงเทพตราดไปสิ้นสุดที่จังหวัดตราดชายแดนเลย
แล้วก็
เส้นทางหมายเลขสาม
สำหรับวันนี้นะคะ เนี่ย ชีวิตประจำวันของป้าตากับคุณลุงแดงก็มีเท่านี้เท่าที่เห็น ไม่ได้มีนอกเหนือไปกว่านี้เลย อยู่กับ อยู่อยู่กันสองคนตายาย เรียกอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ถ้าชอบดูป้าตากับคุณลุงแดงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูเส้นทางที่จะไป ที่สระบุรี
อืม
ไปวัด พระพุทธแสงธรรมนะ
ใช่วัดพระพุทธแสงธรรม
ไป อ่าไปดู
ถ้าไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงนะคะ
ไปดูบาทใหญ่
เพราะว่า
ที่สุดในโลก
ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ วัดพระพุทธแสงธรรมอ่ะเราจะเลย แต่พรุ่งนี้เราตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ยอมเลย
ไม่เลย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ